ThaiSpy Gadget สวัสดีครับ จะมาสาธิตวิธีติดตั้งเครื่อง GPS Tracker นะครับผม รุ่น หนึ่งศูนย์สอง ตัวนี้ใช้ติดตามพิกัดหาตำแหน่งของเป้าหมายนะครับ แล้วก็สลับเป็นโหมดดักฟังได้ เริ่มต้นนะครับ ให้เราแกะฝาด้านหลังออกนะครับ แล้วก็ใส่simเข้าไป นี่นะครับ จากนั้นใส่แบตเข้าไปนะครับ แบตก้อนหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เซตนี้จะมี สอง ก้อนนะครับ ก็ใช้สลับกันนะครับ วิธีเช็คว่าเครื่องปกติหรือเปล่านะครับ ให้ดูที่ไฟสีเขียวนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จไฟจะกระพริบนะครับ จะกระพริบไปประมาณไม่ไม่ถึง ห้า นาทีเราก็จะดับไปนะครับ เป็น sleep mode ครับผม แล้วเวลาเราจะเริ่มใช้งานไฟสีเขียวนี้ก็จะกระพริบต่อนะครับ ส่วนวิธีใช้งานนะครับ เดี๋ยวชมได้จากคลิปต่อไปเลยครับ